แคปเจนะคะ มาทำกระเพาะปลาเนาะ ทำกระเพาะปลาเจนะคะ มันจะใช้เวลาหน่อยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยต้องหยุดเทปนะคะ หยุดเทปแล้วก็ทำขั้นตอนอื่นแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยค่อยเดินเทปต่อนะคะ เมื่อกี้พี่อ้อยลืมเปิดเสียงนะคะ ก็เลยตัดออกไปก่อนเนาะ แล้วก็มาเดินกล้องต่อนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิป นี้ไปต่อคลิปแรกนะคะ พี่อ้อยใช้เป็นยอดมะพร้าวนะคะ พี่อ้อยต้มเอาไว้เนาะ หั่นแล้วก็ต้มเอาไว้ พี่อ้อยจะต้มไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอจะทานนะคะ ก็จะตักใส่หม้อแบ่งแล้วค่อยใส่แป้งนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะทำแล้วจะทานพร้อมๆกันนะคะ ต้องการใส่แป้งเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าของพี่อ้อยที่บ้านไม่ได้ทานพร้อมกันนะคะ ก็ ต้อง เติมแป้งทีหลังนะคะ เผื่อเวลาเขาเหลือเนาะ เวลาอุ่นจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการติดก้นหม้อนะคะ เดี๋ยวรอเดือด ตรงนี้จะมีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแคปเจนะคะ บางคนเขาก็เรียกแคปหมูเนาะ แต่พี่อ้อยเรียกแคปเจ เพราะว่าทำมาจาก ตัวแป้งหมี่กึงนะคะ ที่จริงพี่อ้อยมีแป้งหมี่กึงเนาะ จะทำเป็นตัว กระเพาะปลาเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า อากาศร้อนนะคะ พี่อ้อยไม่อยากอยู่ในที่ร้อนนานๆเนาะ ก็เลยทำง่ายๆ เอาใช้กระเพาะปลาใช้ตัวแคปเจเนี่ยได้ ถ้าต้องการให้ตัวแคปนิ่มแล้วก็ เห็ดหอมนิ่มนะคะ ก็สามารถต้มได้นานหน่อยเนาะ แล้วก็ตัว ยอดมะพร้าวให้ใส่ทีหลังเลยนะคะ เพราะว่าของเขาเป็นมะพร้าวที่อ่อนมากๆนะคะ ก็จะไม่ใส่ลงไปต้มนานนะคะ ได้ก็แบ่งออกมาใส่แป้งเนาะ ตัวแป้ง ก็แล้วแต่นะคะว่าจะใช้แป้งมันแป้งเท้า แป้งเท้ายายม่อมนะ ก็แล้วแต่ที่เราจะใช้นะคะ พี่อ้อยวันนี้พี่อ้อยจะใช้เป็นแป้งมันนะคะ ตัวยอดมะพร้าวพี่อ้อยหั่นชิ้นเล็กเพราะว่า อ่า ลูกๆไม่ทานชิ้นใหญ่นะคะ ใส่แป้งมันเนาะ กะให้พอดีพอดีนะคะ อย่าเหนียวมาก ตักใส่ถ้วยกัน ของพี่อ้อยก็ เวลาพี่อ้อยทานกระเพาะปลานะคะ พี่อ้อยชอบ ทาน ใส่เส้นหมี่นะคะ นี่เส้นหมี่นี่ลวกเอาไว้แล้วนะคะ ลวกเมื่อกี้ พี่อ้อยกำลังสงสัยพี่อ้อย หยิบแป้งผิดหรือเปล่า โอ้ย โอเค พริกไทยหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะกระเพาะปลาง่ายๆนะคะ เตรียมเครื่องทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ